Lamphun Property สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้เราก็มีทรัพย์สวยๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคย แปลงนี้จะเป็นแปลงสวนเกษตร อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองลำพูน ด้านหน้าก็จะติดกับทางหลวงชนบท หมายเลข 3012 เชื่อมระหว่างบ้านเกาะกับบ้านปากล้องครับ แปลงนี้ในส่วนของบริเวณด้านหน้า ก็จะมีรั้วอยู่ติดกับถนน และมีประตูเลื่อนเป็นตะแกรงเหล็กครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านจักรคำภิมุข ตำบลต้นธง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ อยู่ในแหล่งชุมชน ในตัวหมู่บ้านเลยครับ มีสาธารณูปโภคครบครัน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในแปลงที่ดินครับ เมื่อเข้ามาเราจะพบกับทางแยกสองทาง ไปทางด้านซ้ายกับทางด้านขวา ตรงบริเวณด้านหน้าก็จะมีสวนลำไยอยู่ ซึ่งท่านเจ้าของได้ปลูกไว้ประมาณอยู่ 70 ต้นครับ ในส่วนของต้นลำไยก็มีอายุประมาณ 10 กว่าปีครับ ปีนี้ท่านเจ้าของไม่ได้เข้ามาตัดทำสาวนะครับสำหรับต้นลำไยก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ นี่ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปอีกทางครับ สามารถวนออกซ้ายขวาได้สำหรับที่ดินแปลงนี้ ด้านข้างก็จะมีรั้วล้อมรอบ มาดูในส่วนของต้นลำไยภายในสวนนี้ ทุกต้นก็จะมีระบบน้ำสำหรับรดทุกต้นครับ เป็นระบบสปริงเกอร์ ต่อไว้ที่โคนต้นทุกต้น ในส่วนของระบบน้ำที่ใช้สำหรับรดต้นไม้ ก็จะมีทั้งในส่วนของระบบประปาหมู่บ้าน และก็ในส่วนของน้ำที่ดึงขึ้นมาจากในบ่อ ซึ่งขุดไว้เองนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นบ่อขนาดใหญ่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีหลังครับ ที่ดินในสวนที่ปลูกต้นลำไยนี้ก็จะประมาณ 2 ไร่กว่าๆเลยครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างพอสมควร ตรงจุดด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นจุดที่ถมแล้วครับ ก็สามารถที่จะสร้างบ้าน หรือว่าจะทำเป็นโกดังทำเป็นร้านค้าบริเวณด้านหน้าที่ติดกับถนนอีกก็ได้ครับ ด้านในก็จะมีบ่อขนาดใหญ่ กะคร่าวๆเนื้อที่ประมาณ5ไร่นะครับสำหรับบ่อนี้ ยาวตั้งแต่ตรงกลางแปลงที่ไปจนถึงด้านหลังสุด รอบๆก็จะปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมไว้ แล้วก็จะเหลือพื้นที่ด้านข้างไว้ สำหรับทำเกษตร หรือว่าจะทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับ สำหรับบ่อน้ำแห่งนี้น้ำก็จะไม่มีแห้งเลยนะครับ สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปี ท่านเจ้าของก็ ดึงน้ำจากในบ่อนี้ขึ้นมารดต้นลำไยบริเวณด้านข้าง รวมถึงพื้นที่อีกจำนวนหลายไร่ที่อยู่บริเวณด้านข้าง ท่านเจ้าของก็ดึงน้ำไปสำหรับรดแปลงเกษตรครับ ซึ่งบริเวณด้านข้างก็ปลูกเป็นพืชผักสวนครัว แล้วก็มีการตั้งเสาเดินสายไฟเข้ามาครับ ในบริเวณแปลงที่ แปลงนี้ก็เหมาะที่จะสร้างบ้านสร้างสิ่งก่อสร้างได้เลยนะครับ น้ำไฟครบหมดแล้ว ในส่วนบริเวณด้านหลังแปลงที่ในโฉนดบอกว่าเป็นลำเหมืองสาธารณะ แต่จริงๆแล้วเป็นคลองครับ ตรงนี้จะเรียกว่าคลองแม่แกบก้อง ในส่วนของคลองที่อยู่บริเวณด้านหลังก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ สามารถสูบเข้ามาใช้ภายในแปลงที่ก็ได้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของบ่อขนาด5ไร่ที่อยู่ภายในแปลงที่ ตรงนี้ก็จะเหลือพื้นที่ไว้ทำเกษตร หรือว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างได้อีกครับ พื้นที่แบ่งสัดส่วนได้ง่ายๆ ก็คือเป็นน้ำประมาณ5ไร่ที่เหลือก็จะเป็นพื้นดิน ก็เหมาะที่จะทำเป็นคาเฟ่ร้านอาหาร รีสอร์ท โฮมสเตย์หรือว่าจะทำเป็นบ่อตกปลาก็ได้อีกครับ แปลงนี้เดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองลำพูนนะครับ ห่างเพียงแค่ 5.6 กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากโรงพยาบาลลำพูน 4.5 กิโลเมตร ห่างจากบิ๊กซีลำพูน 12 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 30 กิโลเมตรครับ ในส่วนของพื้นที่ด้านข้างตรงนี้เราก็จะพอสังเกตเห็นว่า มีพื้นที่เหลือพอให้ทำเกษตรได้อีก ซึ่งท่านเจ้าของก็ได้ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตอนกลางนะครับ ก็จะมีต้นไผ่ปลูกไว้อีก และด้านหลังก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆอีก1บ่อ ในบ่อนี้ท่านเจ้าของก็ลงปลาไว้หลายชนิดครับ ก็ท่านที่ อยากจะทำบ้านสวน มีบ่อตกปลา แปลงนี้ก็ตอบโจทย์เลยครับ จะทำศาลาเล็กๆไว้กลางน้ำก็ได้ ไว้สำหรับ ชมปลาในสวนหรือว่าดูนกกระยางครับ มีนกบินมาเกาะเต็มเลยสำหรับช่วงที่เรามาถ่าย แต่ถ้าท่านใดต้องการพื้นที่เพิ่มอีกก็สามารถถมบ่อนี้ได้ครับ เพราะว่าถ้าเจ้าของขุดไม่ลึกมาก ในส่วนของบ่อเล็ก สำหรับที่ดินแปลงนี้ถึงจะอยู่ในชุมชน แต่ก็ให้ความเป็นส่วนตัวสูง เพราะว่าสังเกตจากตอนที่เรามาถ่ายนี่ก็ค่อนข้างเงียบครับ มีนกหลายชนิดเลยลงมาจับปลาในบ่อกิน แล้วก็บินโฉบไปโฉบมาครับ ให้ความเป็นธรรมชาติสูง ตรงนี้ก็จะเป็นในอีกฝั่งหนึ่งครับ เราเดินข้ามมา มองย้อนกลับไปก็จะเห็นต้นไผ่ เห็นพื้นที่ฝั่งตรงข้าม สระนี้ค่อนข้างกว้างมีปลาหลากหลายชนิดครับ ในส่วนของเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จ เนื้อที่11ไร่3งานกับ38ตารางวา โฉนดไม่ติดภาระใดๆครับ พร้อมโอนได้เลย ที่ดินที่มีบ่อกว้างๆ บางคนอาจจะชอบและบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าท่านใดมีโปรเจกต์ต้องการพื้นที่แบบนี้อยู่แล้วก็ลองแวะเข้ามาดูก่อนก็ได้ครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ท่านไม่ต้องไปขุดบ่อเอง สามารถเข้ามาดำเนินการทำกิจการต่อเนื่องได้เลยครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นคลองแม่แกบก้องที่อยู่ด้านหลัง ก็สามารถผันน้ำเข้ามาใช้ภายในแปลงที่ของเราได้เลย น้ำไม่มีแห้งครับสำหรับคลองนี้ พอข้ามคลองไปก็จะมีถนนวิ่งอีกเส้นหนึ่งครับ เป็นถนนคอนกรีตที่อยู่บริเวณฝั่งตรงข้าม สำหรับที่ดินแปลงนี้ท่านเจ้าของตั้งขายไว้ในราคา 6 ล้านบาท ในส่วนของค่าโอนนี่คนละครึ่งกับผู้ซื้อครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป 0617945415 ผมอาร์ตครับ ท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลทางช่องของเรา ผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มอื่น คือใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property สะกดเป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องของเราด้วยครับ